โอ้ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับ YeaSayRuai เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ YeaSayRuai ด้วยนะ
โอ้โหปวดขี้มากเลยเนี่ยโอ้เบ่งเลยเบ่งเอ้ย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 ออกมาสิเฟ้ยเฮ้ยเอ้ยไม่ออกขี้ไม่ออกเฉยเลยอ่ะโอ้กระดาษอยู่ตรงนั้นด้วยโอ้โหเบ่งก็ไม่ออกกระดาษก็อยู่ตรงนั้นเลยโอ้โหหยิบไม่ถึงด้วยโอ้โหโอ้กระดาษจ๋าโอ้หยิบไม่ถึงโอ้โหโอ้กระดาษอยู่ตรงซิงค์ล้างมือแล้วเนี่ยโอ้โหแต่หยิบไม่ถึงเอ้ยเอ้ยเอ้ยหยิบไม่ถึงโอ้ขี้ก็ไม่ออก โอ้หยิบกระดาษก็ไม่ได้ โอ้ปวดขี้โอ้โหโอ้ขี้ก็ไม่ออกโอ้โหทำไมขี้ไม่ออกวะเนี่ยฉันกินอะไรผิดสำเร็จก็ไปน่ะโอ้ปวดขี้โอ้โอ้หยิบไม่ถึงด้วยโอ้ยว้ายหลังจาก อ้ายโอ้ยชั่วโหโอ้ในที่สุดก็ออกมาสักทีโอ้ไอ้ขี้น้อยของพ่อโอ้โหโอ้นึกว่าจะไม่ออกซะแล้ว
โอ้โหแต่ฉันก็
หยิบกระดาษไม่ได้อยู่ดีนะโอ้โหมันห่างกับฉันมากเลยเนี่ยโอ้โหกระดาษเนี่ยโอ้โหหยิบยากจริงๆเลยอ่ะเอาเฮ้ยจะบายแล้วเฮ้ยทำไมจะไปฟิวชั่นกับชักโครกได้เนี่ยเออกระดาษกระดาษหยิบกระดาษได้แล้วแต่ว่าแต่แต่ว่าทำไมทำไมฉันอยู่ในสภาพแบบนี้โอ้มันนี่มันคือความฝันจะไม่เนี่ยโอ้โหโขกโขกโขกเลยโอ้โหตีลังกาโอ้บินโอ้โหโอ้ยล้างมือได้ไหมเนี่ยโอ้ไม่มีมือให้ล้างแล้วไม่ โอ้โหหน้าแดงเลยโอ้ my god โอ้จะกลายเป็นซูเปอร์แมนไปแล้วอย่างเงี้ยเหรอเนี่ยไม่โอ้ my god
บักแตงโมทำไมลืมไปอยู่ในสภาพแบบนั้นนะ มันชักโครกไปแล้วบักแตงโมมันชักโครกไปแล้วมาฟิวชั่นมีขาแล้วบักแมงมุ
เฮ้ยหน่อยนะแกเปิ้ลแกมามาว่าฉันอย่างนั้นเหรอตายซาเนี่ยไปกินซานี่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 อันนี้นี่ควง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 นี่โหแมงมุมโหแมงมุมบินได้ด้วยโหมันลอยเองได้ไงมันเนี่ยโหแมงมุมบินได้โห
ม
เออก็จะบ้าสุดๆไปเลยเนี่ย
เฮ้ยแกเนี่ยฉันขอกินแกหน่อยได้ไหมอ่ะพอดีว่าฉันอยากจะกินแกมากเลยอ่ะเห็นแกแล้วอยากกินงำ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 
เออเดี๋ยวแก แกบังอาจมันเล่นสกปรกมากเลยนะเนี่ยแกต้องเจอบังหัวนะ เออยิงตัวเองอีกแล้วจีบาแล้วไงเอ้ยไม่เป็นไรฉันยิงหัวแกก็ได้ดียิงยิงปืนระเบิดดีมันไงโอ้ทำไมยิงแกไม่เข้าวันนี้จีบาแล้ว
เฮ้ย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 ตายซะย่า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 เฮ้ยเฮ้ยแกมามาทำให้ฉันตัวดำแบบนี้เลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยจะไม่ยอมหรอกนะนี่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 
โอ้สวัสดีครับทุกคนผมคือ Cameraman นะครับแล้วก็นี่ก็คือลูกสมุนของผมนะครับแล้วผมก็ได้ทำอาการมารวมร่างกับกล้องของผมนะครับโอเค Cameraman จัดการมันได้เลยโอ้โหโอ้นี่ใช้เท้าสั่งเลยด้วยเห็นไหมโอ้โห
เฮ้รับทราบครับบอสเตรียมตัวตายได้เลยไอ้ชักโครกหน้าโง่
โอเครับทราบกูบีโดบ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  yes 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 กูบีโดบ
โย
โดบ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 
โอ้ไม่นะไอ้กองทองไอ้กองบ้านเฮ้ยไม่นะเฮ้ยไม่จริงเฮ้ยจะจะแลกแกพวกนายเอง
โอ้ใจเย็นครับคุณก้องบักแตงโมครับใจเย็นๆนะครับคุณก้องบักแตงโมแค่เพื่อคุณตายเองครับ
เฮ้ยไม่ได้หรอกนายย่ามาแล้วโหมันยิงเลเซอร์ออกจากตาโหขี้โกงขี้บ่าเลยดิเตะ อ้าว อ้าวพีชีพเฮ้ยลาเคส
โอ้ไม่นะไม่
ลงโถไปแล้ว <laughs> หัวหน้าครับหัวหน้าครับนี่เราชนะแล้วเหรอครับเนี่ยโอ้สุดยอดเลยครับหัวหน้าครับโอ้สุดยอดเลยครับหัวหน้าโอ้ผมนี่ขยักหน้าเลยครับหัวหน้าสุดยอดเลยครับหัวหน้าสุดยอดสุดยอดโอ้โห
โอ้ยังยังยังไม่ชนะหรอกนะครับโอ้โหตัวมันใหญ่ๆเลยครับดูสิครับโอ้ชักโครกทองคำโอ้โหฉันขี้เป็นก้อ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 นเฉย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 ขี้เป็นก้อนขี้เป็นก้อนโอ้โหมาแล้วอ๋อข้าจะกินพวกเจ้าให้หมดเลย
โอ้ไม่นะชิบหายแล้วโอ้โหผมยังไม่อยากโดนกินเลยครับหัวหน้าครับโอ้โหทำยังไงดีครับโอ้โห
ไม่ต้องห่วงไปเรามีไอ้โพดแล้วก็ไอ้ทองแล้วก็ไอ้เปิ้ลผู้ใจเกเรหัวลุยกันเลยโอ้โหพวกเขามาเพื่อกู้โลกโอ้สสามสาวใช่ไหมโอ้ใช่แล้ว
ในที่สุดจะก็มีกองทัพขี้เป็นของฉันแล้วสินะโอ้สุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลยลุยเลยกองทัพขี้ของฉัน
ขี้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 
อ่าดีมากเลยลูกสมุนขี้ของฉันไอ้แล้วนั่นมาอะไรวะเนี่ยโอ้พวกแกมาจากไหนกันน่ะ
เฮ้ยขี้หนึ่งโจมตีได้โอเคขี้หนึ่งโจมตีย่า
โอ้ย เตะเลยโอ้ยย่านี่พุ่งชนนี่โอ้มาแล้วย่าชนเลยนี่นี่สามสาวนี่มาแล้ว
ย่าว่าไปก่อนนะย่า
เฮ้ยเลยดีเป็น
เฮ้ยหน่อยแน่เพื่อนๆเฮ้ยทำไมพวกแกต้องมาสู้กับฉันด้วยเนี่ยเฮ้ยยิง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 เฮ้ยจะเป็นตัวดีนะเฟ้ยไม่ใช่ตัวร้าย อ้าว อ้าว my god มาพวกแกเล่นผิดตัวแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ยตอนนี้แหละย่า
เออก็ไม่มีทางเลือกแล้วล่ะนะเออขอโทษนะเพื่อนๆเฮ้ยนี่ตีลังกาเลยเฮ้ยขอโทษนะเฮ้ยจะจำเป็นนะเย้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 ก็จะบอกเลยจะไม่ใช่ตัวร้ายเนี่ยไปกินซะ
โอ้ ยโอ้ ย
ไอ้
เย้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 นี่ยิงปืนออกมาเลยยิงปืนออกมาจากตูด ไอ้โง่ ตายกันหมดเลยเพื่อนๆของฉันไม่
เฮ้ย
แกสินะที่เป็นคนทำเรื่องทั้งหมดนะเฮ้ยฉันจะบดขยี้แกเดี๋ยวนี้แหละเฮ้ยกลับลงส้วมเหมือนเดิมเลยไอ้ชักโครกทองคำเอ้ย Skibidi Dop Dop
โอ้ ใจเยอะหล่อ Skibidi Dop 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 เย็ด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 เอาเข้ามาเลยย่าดิชนชนชน
เฮ้ยย่า ไม่ยอมเฮ้ย
เอายอมแล้วยอมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ยอมต่างหากเราโอ้ยสู้
ย่า เฮ้ยบุ้งชน
อ๋อทำไมแรงมันเยอะจังวะเนี่ย
เฮ้ยนี่ชนชนชน
เออนี่ชนชนชนนี่ Skibidi Dop
อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้เลยเอ้ยชนชนชนเอ๋เอ้ยเก่งเอ๋
ไอ้โอ้โหตีลังกาเลย
ตีลังกาเฮ้ย ในที่สุดจะก็กำจัดมันได้ไอ้ชักโครกทองคำหน้าโง
โอ้ผมไม่ยอ่มให้คุณทำแบบนั้นหรอกนะครับโอ้คุณมาอ่ามาฆ่าลูกสมุนของผมตายสอย่อนี่เรียกลูกสมุนของผมมาอีกคนนึงโอ้โห
ว้า วข้ามาแล้ว เราข้าใหญ่ไม่ได้ ข้าใส่สูทด้วยจ้า
อ้า วอ้าว
เตะเลย
เฮ้ยหน่อยได้แกเฮ้ยย่า
เออ จ้า
ว้าวดูเหมือนว่าผมจะต้องเอาจริงแล้วสินะ
ย่า
ย่าปล่อยเจ็ตไอพ่นหลบเลย
เฮ้ยหลบได้ไงอ่ะ
เออไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก ล่าสุดยอดย่า
เฮ้ยได้เลยเจอชักโครกเจ็ตไอพ่นหน่อยเป็นไงเนี่ย เฮ้ยพุ่งชนเลย
ว้ายไม่ไม่จริง การจะแพ้กันแล้วเนี่ย
แล้วโลกก็กลับมาสงบสุขอีกครั้งโดยชักโครกเจ็ตไอพ่น
โอ้น้องๆพร้อมกันหรือยังครับพี่ๆพร้อมแล้วนะครับน้องๆเอาจะเปิดเฮลิคอปเตอร์แล้วนะครับบินแล้วนะครับชักโครกเฮลิคอปเตอร์
โอ้อยากพร้อมแล้วอ่ะอยากเล่นแล้วอ่ะเร็วๆหน่อยได้ไหมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่วัยรุ่นใจร้อนนะใจมา บินได้แรงๆสูงๆไปเลยน้อยแรงๆสูงๆไปเลยชักโครกคุงลุยเลยลุยเลย
ใช่ใช่ใช่เอาไว้ปลิวไปเลยอ่ะแต่ปลิวเบาๆได้ก็ใจไหมอะไรแรงๆก็ได้
โอ้รับทราบครับน้องๆเอาเดี๋ยวพี่จะบินให้เลยนะครับโอเคครับบินแล้วนะครับ
เออ เออก็ไม่ได้เลวร้ายอยู่ว่ะโหน่าสนุกจะตายไปโหสุดยอดไปเลยเนี่ยโหชักโครกคงบินได้ด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ไหนไหนก็ไหนไหนแล้วบินแรงแรงมาเลยเอาไอ้ทะลุไม่ตีมาเลย
ใช่ใช่ใช่เอาแรงกว่านี้แรงกว่านี
เฮ้ยอ้ย่าแรงมากเกินไปนะเฮ้ยเดี๋ยวพวกเราจะตายกันหมดไม่ได้นะเฮ้ยอย่าแรงเกินอย่าแรงเกินขอร้องล่ะเจ้าก็คงโอ้ไม่ตายหรอกครับโอ้ผมบินช้าจะตายนะครับโอ้ผมบินช้าจะตายดูนะครับนะครับเดี๋ยวผมจะบินช้าๆนะครับดูนะครับนี่ครับพร้อมเลยนะครับนี่ครับบินช้าๆครับไม่ตายครับไม่ตายครับเอาบินช้าๆครับบินช้าๆ
อืม เออนั่นแหละชักโครกคงเป็นแบบนั้นแหละโอ้กำลังดีเลยกำลังโต้ลมเย็นๆเลยแต่ฉันว่ามันแปลกๆแล้วนะเฮ้ยทำไมมันตีลังกาแล้ววะเนี่ยเฮ้ยมันเริ่มตีลังกาแล้วเอ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยมันเริ่มตีลังกาแปลกๆแล้วเออแล้วนี่ใครเนี่ยไอ้พวกนี้มายืนมองฉันทำไมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้พวกนั้นคุณคุณนี่หว่าเฮ้ยคุณคุณเฮ้ยชิบหายแล้ว
บอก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 แตงโมตาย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 เลยแล้วตายก็เพื่อนก็เพื่อนก็เพื่อนตายก็เพื่อนก็เพื่อนก็เพื่อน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 ไอ้เปิ้นไอ้ทองไอ้โพดไอ้ทองไอ้โพดไอ้เปิ้นตึงตึงตึงอ้าว อ้าว อ้าวพวกเราก็ตายด้วยกันเลยเนี่ยอ้าวอ้าวอ้าวไม่พวกเราแค่มาเต้นเฉยๆอ้าวยอมแล้วยอมแล้วโอ้โหลงศพมันจะแก้แค้น